มาแล้ว ขายให้โลกจำ บ้านอื่นเมืองนอนเขาขายนิวเชฟปีสิบแปด สิบเก้าขายสามแสนห้า สามแสนหกนะบางที่ก็ขายสามแสนแปดนะแต่มาหา <laughs> แต่มาหาเสมรถซิ่ง ต้องขายให้โลกจำสองแสนห้าหมื่นเก้าพันไป สุดไหม
สุด
เออสุดหน่อยสุดพิมพ์ก็มาสุดหน่อยอย่าให้เสียมว่าผู้เดียวหลาย <laughs> เอาสองห้าเก้าจะถูกจะแพงขอให้แดงไว้ก่อนเอาอย่าเปิ้ลแล้วเมื่อกี้เนี่ยหมาทำไมร้องอยู่นู่น <laughs> โอ้มันเห็นหมาตัวเมียห้ากว่ามึงเลย <laughs> ไปนะใครจะจัดไฟแนนซ์จัดได้ฟรีดาวขออนุญาตบวกเพิ่ม สี่หมื่น เป็นผ่อนเดือนละ ห้าพัน บาทต่อสัญญาใครจะตัดสดเอาราคาแบ่งปันสองห้าเก้าดีกว่าขับไฟพระรามนะเอาดูครับพี่น้องเกียร์หก speed ไมล์อะไรไมล์เท่าไหร่ห้าหมื่นแปดพันโลโอ้โหไมล์อะไรร้อนขนาดนั้น ดูผ้าหลังคายังไม่ถอดเลย ดูแบบภายนอกไม่ไม่มีอะไรนะไม่มีอะไร
ครับ
ไม่มีอะไร
ครับ
เอาดูคันนี้มันพิเศษใส่ไข่สองฟองโอ้ยดูเหมือนเครื่องเดิมๆแต่ว่าไม่มีอะไรแต่ที่ไหนได้จัดหนักจัดเต็มกับไอ้เสมรถซิ่งอีกแล้วโอ้โหวนมานี่ดูความรอของรถซะก่อนคนไม่ต้องถ่ายเยอะก็ได้เพราะว่าคนมันรออยู่แล้ว <laughs> เออตอนแรกก็ซื้ออยู่พอเห็นหน้าคนขายเพิ่มเปิดหนีอาลาดเลย <laughs> อาจจะพูดจาหยาบคายหรือว่าหมาไม่แดกนะอาจจะพูดจาไม่ไพเราะสนอหูนอหูแต่ว่าคนขายนั้นจิตใจหล่อแล้วก็ดีงามมีจิตใจเมตตา <laughs> ถ้าชมอีกหน่อยเดี๋ยวจะลดให้เหลือแสนเก้า <laughs> หยอกหยอกเอาสักสองห้าเก้าวันสองห้าเก้ามาดูเครื่องมาดูเครื่องรถเดิมหมดนะรถไม่เฉยเฉียวไม่เคยชนนะครับดูดิเครื่องสวยไหม
สวยครับพี่
สวยไหมเอารถเดิมหมดแต่ว่า remap มาโคตรแรงเลยนะเครื่องเกียร์เดิมหมดนะเครื่องเกียร์คลัตช์คลัตช์เดิมนะไม่ได้คลัตช์ซิ่งแต่พอดีตอนขับทำเป็นออกท่าทำเป็นฟรีล้อโชว์เฉยแต่รถไม่มีอะไรหรอก <laughs> ทำเป็นอยากอยากจะโชว์สาวๆให้กรี๊ดการ์ดเฉยไม่มีอะไร <laughs> เอาสองห้าเก้าจัดไฟแนนซ์บวกสี่หมื่นผ่อนเดือนละห้าพันบาทตลอดสัญญาตัดสดราคานี้ไม่ต้องพูดเยอะไปออกรถศูนย์บาทส่งฟรีทั่วไทยขายให้โลกจำไอ้เสมรถซิ่งจัดไป